นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรา จะไปจบการรายงานสด บริเวณตรงป้ายที่ เป็นรายละเอียดของเขื่อนแก่งกระจานด้านหน้านะครับ
เดี๋ยวก็ถ่ายไม่เห็นรองเท้าก็ได้
อันนี้นะครับ เดี๋ยวจะไปดูรายละเอียดเนี่ยครับ เดี๋ยวอ่านให้ฟังนะครับ ประโยชน์ของเขื่อนแก่งกระจานนะครับ เพิ่มพื้นที่ใช้น้ำชลประทานในฤดูฝน ซึ่งมีอยู่ สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน ไร่ขึ้นไปอีก หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน ไร่ รวมเป็น สามแสน สามหมื่นหกพัน ไร่นะครับ สอง ในฤดูแล้งยังมีน้ำเพื่อใช้ปลูกพืชไร่ได้อีก หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน ไร่นะครับ สาม การอัตคัดขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคตั้งแต่อ่าวเพชรบุรีถึงหัวหินจะหมดไปนะครับ สี่ บรรเทาอุทกภัยในลุ่มน้ำเพชรบุรีที่มีเกือบ สิบห้า ปีต่อครั้งลงไปนะครับ ห้า จะติดตั้งเครื่องไฟฟ้าได้ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลวัตต์ และจะผลิตกระแสไฟฟ้าได้ปีละ เจ็ดสิบ ล้านยูนิตนะครับ อันนี้นะครับ ส่วนรายละเอียดตรงนี้ เป็นป้ายที่ระบุว่า เขื่อนแก่งกระจานสร้างขึ้นเมื่อเดือนตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า นะครับ บัดนี้ได้เสร็จสมบูรณ์แล้ว จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าเสด็จพระราชดำเนินมากระทำพิธีเปิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยเก้า เวลา สิบจุดสี่สอง นาฬิกา เป็นมหามงคลฤกษ์ ขอให้เขื่อนนี้จงสถิตสถาพรอยู่ชั่วกาลนาน เพื่อเป็นประโยชน์สา เพื่อเป็นสาธารณประโยชน์แก่อาณาประชาราษฎร์โดยทั่วไปนะครับ ครับ อันนี้เป็น พระปรมาภิไธยของ ในหลวงรัชกาลที่ เก้า นะครับ ที่ทรงมาเสด็จพระราชดำเนินมากระทำพิธีเปิดเมื่อ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยเก้า เมื่อเวลา สิบจุดสี่สอง น.นะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยเก้า นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่นิยมถ่ายรูปกันนะครับ เพราะว่ามีป้าย ของแก่งกระจานอยู่บริเวณนี้นะครับ ก็จะมีทั้งรถจักรยานยนต์แล้วก็รถยนต์ที่ขึ้นมาเที่ยวกันบริเวณนี้นะครับ ก็ ขอเชิญชวน ผู้ที่รับชม ขอเชิญชวน ผู้ที่ ได้รับข้อมูลตรงนี้ก็สามารถมาเที่ยว สันเขื่อนแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีกันได้ แล้วก็ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมานะครับ จังหวัดเพชรบุรีก็เปิดให้ท่องเที่ยวได้แล้วนะครับ โดย การท่องเที่ยวก็จะต้องมีมาตรการดำเนินการตาม มาตรฐานของสาธารณสุขนะครับ ก็สำหรับการรายงาน บริเวณสันเขื่อนแก่งกระจานก็ขอจบการรายงานไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ